อยู่เมืองนี้เมืองศรีวิไลอยู่ไกลจากบ้านของเฮา เป็นคนชั้นสองขายแห้งคือเก่าแต่บอกเคยท้อต่อวาสนา ยังอดทนเพื่อคนทางบ้านยังสู้งานสู่โชคชะตา บอกเคยลืมถิ่นที่จากมายังส่งใจ ไปยามบ้านเฮา คือทอดเด้ คือทอดอีพอ คือทอดเด้ คือทอดอีแม่
วางเราอยู่วิ่งอยู่วิ่ง
เป็นจังได้น้อยยามนี้
รถมา
ที่ลูกบ่ได้อยู่ดูแล ถ้าลูกเด้อพ่อเด้อแม่
นี่พายระวังรถออก
รถไฟนะครับ
ระวังล้มระวังล้ม นี่นี่รถเราอยู่นี่